สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2567 ค่ะ เรามาดูภาพรวมการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ 2 เมษายน ดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 สถิตอยู่ณราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวมฤตยูยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมคืออยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ และดาวเสาร์หมายเลข 7 ก็อยู่ที่ราศีกุมโดยอยู่กับดาวอังคารหมายเลข 3 ค่ะ ส่วนดาวอื่นๆได้แก่ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ พระราหู และก็พระเกตุมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีมีนค่ะ จากนั้นวันที่ 13 เมษายน ดาวอาทิตย์หมายเลข 1 ก็ได้โคจรยกย้ายจากที่สถิตอยู่ณราศีมีนมาสถิตอยู่ณราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของท่านค่ะ นั่นก็คือท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอกับผู้ใหญ่ที่ให้คำแนะนำหรือว่าให้โอกาสท่านนะคะ หรือแม้แต่หนังสือหนังหา ท่านก็จะได้อ่านหนังสือที่น่าสนใจหนังสือที่เป็นประโยชน์กับเนื้องานของท่าน รวมทั้งท่านจะได้เสื้อผ้าได้ของกินของใช้ที่ถูกใจด้วยเช่นกันค่ะ จะมีฝากไว้ก็คือว่าขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุน ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูด ระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์นะคะ โดยเฉพาะท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนที่อยู่ในสถานะต่ำกว่าท่าน อย่างเช่นว่าเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นคนที่มาช่วยทำความสะอาดบ้าน ดังนั้นถ้าหากอยากจะหลีกเลี่ยงจากปัญหานี้นะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะต้องทำงานด้วยตัวเองค่ะ คืออย่าให้ลูกน้อง อย่าให้ คนในปกครองของท่านเนี่ยทำงานนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะทำไม่ถูกใจท่านนะคะ ซึ่งแน่นอนละการทำเองมันก็ส่งผลให้ท่านยุ่งมากขึ้นอีก เหนื่อยมากขึ้นอีก ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าให้ระมัดระวังว่าสัตว์เลี้ยงอาจจะทำให้ท่านเกิดความเดือดร้อนใจค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น ในเรื่องของงานท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ตำแหน่งที่มีการจัดตั้งขึ้นใหม่นะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ฝากให้ระวังความเสียหายในเนื้องานหรือในตำแหน่งที่ท่านดูแลอยู่ค่ะ ในช่วงสงกรานต์ชาวลัคนาราศีเมถุนท่านจะมีคนที่เป็นระดับชั้นนำนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีเกียรติเข้ามาติดต่อเข้ามา คบกับท่านนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้ประโยชน์โชคลาภอย่างยิ่งเลยค่ะ รวมทั้งท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากเจ้านายหรือว่าได้เงินจากภาครัฐค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เมษายน ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้เงินประกันนะคะ รวมทั้งได้ผลดีในเรื่องมรดกค่ะ จำนวนเงินอาจจะไม่ได้ 100% อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินค่ะ จากนั้นค่ะวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 เมษายน ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้เงินจากการทำงาน หรือว่าได้เงินจากการติดต่อต่างประเทศ หรือว่าได้เงินเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะ รวมทั้งบางท่านก็มีภารกิจมีหน้าที่ที่จะต้องไปดูแลเรื่องเอกสารเรื่องการเงินต่างๆค่ะ วันที่ 9 และวันที่ 10 เมษายน ชาวลัคนาราศีเมถุนท่านจะได้ลาภผลจากการลงทุนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าท่านมีความตั้งอกตั้งใจมีความขยันขันแข็งในการลงทุนเป็นพิเศษค่ะ วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 เมษายน ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ อาจจะเป็นเงินลับๆหรือว่าเป็นเงินที่ได้จากความเสียหายนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ว่าเมื่อได้เงินมาแล้วท่านก็จะไม่ได้เก็บไว้ละค่ะ ท่านก็น่าจะนำไปใช้จ่ายกับเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้จ่ายเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ ก็ขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้ ถ้าท่านทำงานในสายบันเทิง สายแฟชั่น ความงามศิลปะ หรือว่าการเงินการโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่รุ่งเรืองเป็นพิเศษค่ะ และฉัตรขอฝากชาวลัคนาราศีเมถุน ด้วยคำคมของคุณนาธาเนียลฮอว์ธอร์นนั่นคือ ความสุขคือผีเสื้อ ซึ่งเมื่อถูกไล่ตาม มันก็จะอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณเสมอ แต่หากคุณนั่งเงียบๆ มันก็อาจบินมาที่คุณ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบเทวดานพเคราะห์ทั้ง 9 องค์ ตั้งแต่เทวดาพระอาทิตย์ไปจนถึงเทวดาพระเกศ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ